โอ้ หากเห็นมันคาเลขอยู่
ถ้าเป็นอยู่บ่นี่
ประตูขี่รถจักรพุ่นน่ะ
ลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง
เอาไปบัดนี้
ระวังไหน อ๋อตัว <laughs> ระวังไหนประตู
เราได้ตำลูกได้
ไปก้อย
<laughs>
โอ้ย โอ้ลอยดิ
ไปว่างๆเลยพุ่นน่ะ
อ๋อ น้องโอ้ให้กูไปรุ่น หลังจากเราเห็น
สบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คน พบพ้อกับช่องบ่าวแสนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยตอน เช้าๆเนาะมื้อนี้ก็เดินทางเข้ามาทาง บ้าน น้องสายฝนหรือว่าทางประตูโจอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาเดินทางเข้ามามื้อนี้ก็ มาฮอดแต่เช้าคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มา อัปเดตเบิ่งเฮือนเบิ่งชานของทาง น้องสายฝนเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เมื่อวานนี้เพิ่นก็ยกเสาขึ้น ยกเสาขึ้นตั้งเสา แล้วก็ก่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็ก่อขอบแล้วเรียบร้อยแล้วก็ ก่อขึ้นประมาณ2ก้อนพี่น้องเอ้ยเนาะก่อบล็อกขึ้นประมาณ2ก้อนแล้วก็ เฮาจังเทคานบัดนี้เนาะ พื้นมันนี่ก็เฮาก็มีแต่เพิ่นก็เอาปูนเอาหยังเทอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าเฮาบ่ได้ใช้เหล็กซี้นะเพราะว่าดินมันแน่นอยู่แล้วดินทางบ้านเฮาเนาะถ้าคือว่าแบบดินทรุดดินหยังซี้นะดินเป็นดินถมดินหยังบ่ซี้นะดินคูนขึ้นบ่นะเพิ่นอาจจะเทคานซะก่อนพี่น้องเอ้ยอันนี้มันเป็นพื้นที่ว่ามันแน่นอยู่แล้วนะพี่น้องเอ้ยเนาะหลาย FC ก็ถามกันเข้ามาว่าเอ้าคือบ่เทคานก่อนจั่งก่อขึ้นว่าซั่นนะเนาะเพราะว่าเราก่อขึ้นหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะก่อขึ้น บ่สมมุติว่าเราจะไปเทคานปึ๊บแล้วบัดก่อขึ้นอีกแล้วไปเทคานปกอีกซี้นะเนาะมันก็ ถือว่าแฮ่งแบบ มันจะจ้อกันแต่เราไปเทคาน แต่เราเทแบบทางเทิงอันเดียวแล้วพอซี้นะพี่น้องเอ้ยกับอีกอย่างก็คือว่าแซนเว้าแหละพื้นมันบ่ได้ทรุดพื้นมันบ่ได้บวมพื้นมันบ่ได้แม่นดินถมเนาะ ส่วนหลายก็ทางช่างเพิ่น จากที่เราเคยเฮ็ดมาก็มีแต่เฮ็ดแบบนี้เบิดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าทาง FC เพิ่นถามกันเข้ามาแล้วเอ้าคือเฮ็ดแบบนี้หั้นนะ <laughs> เนาะให้ในกรณีดินถมดินหยังอาจจะได้เทคานก่อนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะดินเฮาคูนดินขึ้นซี้นะเพราะว่าอย่ามันทรุดพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาโอเคเดี๋ยวทางบ่แสนเข้าไป อัปเดตเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสมื้อนี้ก็ แลดแต่เช้าอยู่เมื่อวานนี้ก็ร้อนร้อนในเมื่อวานนี้ก็พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็อาจจะได้กลับซะก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะช่วงตอน แลงๆพุ่นแหละเนาะ เดี๋ยวมาถามเพิ่นทางช่างเพิ่นก่อนหั้นนะว่าเพิ่น สิเอาหยังเพิ่มเติมบ่หรือว่าจั่งใดหั้นนะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราจั่งสิ กลับเนาะกลับก็บ่ได้โดนดอกพี่น้องเอ้ยกลับอยู่ประมาณ มื้อหนึ่งเนาะนอนอยู่คืนหนึ่งแล้วก็ตื่นมาแล้วก็มาคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ กลับเมือซักเสื้อผ้าก่อนมันสองคืนแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะแล้วก็จั่งสิเข้ามาใหม่ สบายดีบ่ตุ
โอ้สบายดี
สบายดี
โอ้ใช่
ฮะคือถอดแว่นละบัดนี้
เรากำลังกินข้าวอยู่นี่
เดี๋ยวกินข้าว
โดย
กินข้าวก็ใส่ด้วยไปอย่าง <laughs> มันเท่โพดบ่
ไม่ใช่เท่ผมเพราะว่าโอ้ยงามโพดว่ายาว่ะพอเราคอยว่า
เออ โอ้ย โอ้ยเนาะไปก็ไหนก็อย่าได้ใส่ป้องกันเนาะ
โดย โอ้สบายดี
สบายดีบ่ตุ
จีกะ โอ้ย
กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
โดยพอกินเขาเลย
กินข้าวกับหยัง
เก่งไก่
โอ้ ปลาตัวเป็นตาแซ่บแท้
งาม โดย
แกงไก่
โดย
เออ
เพิ่นช้างเพิ่นพากิน
เออ ไก่เนาะเอาขนมปั้นห้องท้องไปอีก
โอ้ขอบใจ
บ่แม่นสร้างก็
โอ้
เพิ่มพลังคือกันเนาะ
โดย
<laughs> ไปได้ฟันดีอยู่บ่เมื่อคืนนี่
โอ้ พอพันบ่คิวแล้วดีลูก
หันบ่คิวแหละคือบ่พันมันคิวนะ โอ้ย
พันจะใช้เฮือนใหม่พัน
พอได้อัน
พอพันนั้นพันนี่สิพัน
ซื้อถูกแหน่พอได้เอาเงินเติมน้ำมันมาหานี่
มันบ่ถึงแล้วพอพัน ยันเพิ่นใช้ยันเพิ่นบ่ถึงจังเพิ่นสิว่าพอที่ตัว พอพันจังซี่ พันว่า ควาย สองโตพอจูงเอา
มื้อใด
คืนนี่
โอ้ยมันออกบ่แห้งได้เลยควาย
น่ะ เอาละ
เออ ออกได้เลยควายน่ะ
ยังมันสิกลับออกอีกเพิ่นอยาก
หลายบองเนาะเอาเราเบิ่งก่อน
โดย ว่าบัดนี้ว่าอันผู้ค้าว่าเท่าไรเจ้าสิขายว่าซั่น โหว่าเท่าไรเขาเคยซื้อว่าอ้าวเพราะว่าพอบ่จักนะพอบ่มีเงินพอว่าดาวได้บ่
ดาว
บ่ได้ได้ว่าดาวว่าเพิ่นว่าเฮ็ดพอก็ว่าเฮ็ดว่าดาวแล้ว บ่ได้แล้วว่า
มันบ่ได้ดาวเนาะ
บ่ได้ว่าดาว
อ่า
ว่าตัวนี้ดำดอนนี่ฮะว่า ราคามันบ่เกินแต่3ล้านว่า 3 ล้าน5ซะเพิ่นว่า
3 ล้าน 35
3ล้าน5ขายแล้ว
อืม
โอ้พอว่าซั่น
ลึกใช้รถ
บ่พอก็ว่าโอ้มีเงินแล้วว่ายังทาเพิ่นก่อนว่าจักทาผู้ใดพอก็บ่ได้ว่าดอกผู้ใดจักทา
<laughs>
เลยหูมือก่อน
บ่ได้ซ้ำควายกะ
เออ
บ่ได้จ้ะ
เอา อันนี้ขนมนี่
เนาะฉันน่ะแม่นได้ควายที่ประตู
โดย
อาจูมาให้มาเทือนเนาะ
เอ้ย
เดี๋ยวดูกี่แปลไปเบิ่งว่า
<laughs> น้องสะพลไปใช้
เป็นอะไร
พอหันว่าลูกเอ้ยว่าเขาว่าพวกอันบ้านปรุงประทางให้เท่านั้นเจ้าไปชวนเบิ่งลาวดูเราก็สิหายจำนวนแล้วไปชวนลาวกันว่านั่นแหละสิจักไปนำเขาก็ว่า พอแต่มันไปมันหดไหวเลยหดไหวหมดเลย ไปจะกินข้าวใช่ไหมแต่ว่าคันบ่มีอะไรมาแล้วจังหน่อยโดยว่า สมออยู่จังได๋จะพอจะบ่พอเพิ่นก็
เออ
ผู้สิกลับล็อกสิละ
ไปเบิ่งสร้างก่อน
โดย
มื้อนี้ก็มาเบิ่งทางสร้างเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะว่าเพิ่นเฮ็ด แต่ว่าสิได้เทคานเลย เหล็กก็ว่านั่นก็สิออกไปซื้อเหล็กมาปะไว้ให้ว่ามันบ่พอนะ คำว่าเหล็กมันบ่พอก็ ไล่เบิ่งเหล็กให้ได้ช่าง ว่ามันสิพอบ่นะคันมันบ่พอก็บ่แซ่นสิไปออกไปซื้อมาปะไว้ให้เพราะว่า มื้อแลงสิกลับก่อนน่ะนะ ยันว่า มื้ออื่นบ่มีได้เฮ็ดเด้ <laughs> เหล็กบ่พอเลยว่าซั่นว่าอีกแล้วเนาะ <laughs> เออ เออ เออหน่วยอ่ะ เพิ่มพลังซะก่อนเนาะ เลย เลยเลย <laughs> ก็รอบได้เนาะไวดีช่าง เฮาก่อแต่รอบข้างซะก่อนก็ได้ช่างเอ้ย ก่อแต่รอบข้างแต่ทั้งห้องยาวซี้น่ะเอาไว้ก่อน บางทีเฮาดินมาได้เอาถอยเข้ามาได้มันถอกลงโลดซี้อะนะ มันจะง่ายเฮา
ปะไว้ก่อนเนาะ
เออห้องตรงนี่ต้องปะไว้ก่อน
ให้เพิ่นยู่
เออเฮาแต่ก่อเฮาสมมุติว่าเฮาเทคานกะ เฮาก่อได้ส่ำนี้แม่นบ่เฮาก่อได้ส่ำนี้แล้วก็
เทคาน
เทคานทับแล้วก็ สมมุติเฮาดินมาปุ๊บก็เทลงไปเลยแล้วก็บัดนี้เฮาก็จัง
อะไรสบู่เนาะ
จังเทคานเลยมันจังบ่ได้ก่อซี้นะ จังบ่ได้ก่อ เออ ฮะ โอ้สอง
พอดีเลยสองก้อนเนาะ
พอดีเลยเนาะ มีแต่ว่า ไล่เบิ่งเหล็กกันได้มื้อนี้คือว่านั่นว่าสิซื้อมาให้ หากก่อนี่คือสิแล้วอยู่มื้อนี้เนาะก่ออ้อม โดย ก่อคือ ก่อนี่อะช่าง ไวดีเนาะ สิฮอบเลย <laughs> สิฮอบเลย
แต่ว่าตะเดิกเติบ
เออ เออ โอ้เพิ่นก่องามเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
หนึ่งช่องหนึ่งแก๊สหนึ่งป่อง
ใช้บ่ฮะ
ยังน่ะโชคมานนะบ่
ร้อยเด้อ
โอ้ย เก็บไว้
เก็บไว้บัดนี้ได้สองขวดเด้
หมดแล้ว
ได้สองขวดแล้ว
ได้กินฟรีเลยเนาะ บ่มีคนไล่รถจักรได้บ่ตุ
โดย
รถจักรได้เงินพร้อม10 ล้าน
เด้อพอแกะยังมาบังเด้อ
รุ่นดิได้รุ่นโชควะ
โดย
ได้รุ่นโชค
ยันว่าวาสนาได้ก็
เออ
อันนี้นะ
เออ
เงิน5 ล้านบ่ได้เงินน่ะ
โอ้
อ่ะจ้า สบายโดย
แก้วสองแก้วเลยทำ
สองแก้วแล้ว
ถือว่าไวพี่น้องเอ้ยเนาะสิฮอบเลย บ่จิตเพิ่นสิขึ้นมาอยู่บ่มื้อนี้ คือว่าสิขึ้นมา
น่าจะขึ้นมาอยู่
เพิ่นสิมาพี้บ่
สั่งซี้นหมูนำเพิ่นมาอยู่จักโลหนึ่ง ว่าป้าไว้ให้
<coughs> พ่อเขาบ่ลาผู้อยู่ไกลกอกพุ่น
เอาเพิ่นเมือบ้านเบานั่นน่ะว่า น้องอาเบยก็ไปนำบ่
เออ ว่าไปนำว่ะ ไปเฮ็ดเฮือนอยู่เพียงนาง
แล้วน้องสายฝนก็คำว่าเพิ่นมาก็ให้เพิ่นซอยช่างนั่นแหละ ประตูเอ้ยเด้อ
บอกแล้ว
เออ ขนบล็อกขนหยังซอยช่างนั่นแหละ เฮาก็เฮ็ดเฮือนเฮาเองมันก็แล้วไวเนาะ
โดย
ซอยช่างเพิ่นไปนำพี่น้องเอ้ย มีหยังก็ซอยกันไป
พอเว้าสิลูก ขอโทษขออภัย คันถืกก็เอา บ่ถืกก็อย่า พอว่าคันว่าลูกมีเงิน ลูกนั่นแหละซื้อมาแล้วมองเด้อ พอสิไปใส่พุ่น พอให้เขากินนี่นะ กลางคืนพอสินอนอยู่พุ่น ใส่มอง
ไปมองอยู่ไส
อยู่เซ มองปูนี่ได้กินนะ พอให้ช่างเพิ่นกินนี่นะ กว่าได้ซื้อ 10 20 พันเสียหลายเติบ
อันนี้ประหยัดเท่ากันบ่
ปลาหยังมาให้เพิ่นบ่
โดย
มองเบอร์หยัง
มองโป้ มองโป้นี่ เอาตัว
4 เซนคือ 3 เซน
นี่เอามองโป้นี่เออ
นั่นแหละ
เฮาจะว่ายุๆ ตัวนี้พอดีนะ คันนั้นฮิ อัน เอาสิฮินั่นอย่างที่แล้ว แบบว่าพอไปพุ่นแล้วไปนอนอยู่กลางคืนแล้ว ตอนเช้ามาแล้วให้ทันเวลาเขากิน เขาเฮ็ดนะ แต่นะเฮาเสียเงินเฮาแต่ละมื้อแต่ละมื้อบ่มีเงินลูกเอ้ย
ซื้อซุมื้อก็บ่ไหวเนาะเปลี่ยนเมนูนำเนาะ
โดย โดย โดย
<laughs> เออ บ่ได้ขึ้นมารอบหน้าก่อน
โดย โดย
ซื้อใช้คันอยู่บ้านนี่มีบ่
บ่มีแล้ว เขาทำแบกนี่ ทำแบก
ทางเขาเนี่ยมี
มองเบอร์
ประมาณอยู่
มันเท่าใดมองน่ะ
3 เซน 4 เซนนะประตู
บ่ มันจักเซนมอง เขาว่ามองหีตัวเลย มองหีตัวเลย เออ มองโป้ เออ
มองโป้บ่
เออ เขาไปใส่ได้กินเลยลูกเอ้ย
เออ
มื้อสปิ้งสองปิ้งก็เอาเนาะ
เออ มันพอได้กินนั่นแหละ แต่ว่า
บ่ได้ลงน้ำมุดน้ำนะว่า
บ่ บ่ได้มุด ไอ้นี่น้ำเพียง
เออ น้ำเพียงแอวนี่
โดย เออ
เออ
บ่ได้มุด
แต่ว่าไปลงน้ำลงหยัง โอ้ ย้านแน่เนาะ
บ่ พอบ่ไปแล้ว ไปพุ่นตอนเช้าคือพอก็บ่ได้เฮ็ดเวียกหนักบ่ได้ แล้วก็ไปหาอยู่หากินให้เขานะ ใส่หมองให้ เขาว่าลูกนี้เขาบ่มีแล้วก็ย้าลูกเอ้ย
บัดนี้ไฟเด้อจ้ะประตู
ฮะ
ไฟ
ไฟนี่เพิ่นไปแหละ พอว่าสิเว้าเช้านี้ลืมเลย ไปก่อน กำลังเฮ็ดกินไก่พวกนี้เฮ็ดเช้านี้ ว่าสิเว้ากับเพิ่น
ช่างมีบ่ ช่างมีอันสายไฟอยู่บ่
สายไฟมีบ่
มีบ่สายไฟ
สายไฟยังไปหาพี่หา ไฟแล้วไปไกลอยู่
ถ้าบ่มีนะ บ่แสนกลับเมือมื้อนี้ มื้อฮือผู้ใดสิเอาได้ สิเอาขึ้นมาให้
โดย
พอได้ต่อไปก่อนนะ
เพิ่นก็ได้แพงอยู่แล้ว ถามเพิ่นผู้นั้นแหละ
นี่ได้ใส่ไผ่
มีบ่สายไฟ
ได้บ่ใส่ไผ่มันบ่ได้เลยเพิ่นสิซื้อมาที่พุ่น
ฮะ
ไปใช้ไฟมัน
เพราะตึกใช้ไพ่มันสั่น
ใช้ไฟมันสั่นนะนี่
เดี๋ยวสิโทรให้บ่จิตเอามาก็ได้
เออ
คันว่าทันบ่ตอนนี้คันว่าทันบ่ทันมาก็สิให้เลาเอามาให้
บ่มื้ออื่นก็ได้คันน่ะ
มื้อนี้ข่อย
เออเพิ่นเลยได้เลย
มาบ่ทันติบัดนี้เพราะว่ามื้อข่อยกลับบ่แลงเด้
เออโทรใส่เบาจิตส่งให้
ข่อยสิมาอยู่เด้
<coughs> เบาจิตสิมาพี่อยู่แล้วเด้
เพิ่นมาก็ดี
แล้วบัดนี้อ่ะ เฮาก็เดี๋ยวสิจ่ายเงินให้เพิ่นก็ได้ไปเว้ากับเพิ่นแล้วก็เดี๋ยวว่าสิเอาเงินให้เพิ่นนำสินะ
เออเลย
เด้เพิ่นอยู่เรือนอยู่น่ะ
มา
อย่าปังก็
พ่อความหลับ
ไปเว้านำเพิ่นไป ขอต่อไฟนำเพิ่นแล้วเดี๋ยวสิว่าสิเอาเงินให้เพิ่นดอกจักเท่าไหร่ก็ว่ากันไป
มันสบายเนาะ
เบิ่งๆเดี๋ยวเบิ่งก่อนเดี๋ยวบ่จิตเอามาแล้วบ่จักบ่ เบิ่งก่อนจะว่าบ่ทันยังบ่จัก บ่จิตก็มาเด้ ทางน้องสายฝนเพิ่นก็มาเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ ไวอีหลีสร้างมื้อนี้เอาน้องอันนี้อ่ะ ยังขวดหนึ่ง
ไปบางเถอะ
โดย
ใจ
น้องเพิ่นมาแต่หัวแต่ไห้พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้ทางไห้บ่มาไวแท้เนาะ <laughs> ไปเยี่ยมเบิ่งบ่ไปเยี่ยมเบิ่งไห้เนาะ
ไปเยี่ยมเบิ่งไปจอบเบิ่งย่านว่า
ให้
เพิ่นทางมาย่านว่า
ไผก่อนประตูช่วยเว้าอยู่นะกินนี่นะ ไปให้ทางให้ช่วยเพิ่นนี่แหละเนาะ ทางให้ช่วยเขาเจ้านี่แหละ FC เพิ่นถามเข้ามาว่าเอ้าคือบ่เทคานซะก่อนจึงพากันก่อว่าซั่นนะคือว่าแต่บ้านเฮามันดินมันแน่นอยู่เนาะช่างเฮายังสิเทอีกอยู่นะพี่น้องเอ้ยนี่
โดยแม่นแหละ โดยยังสิเท
เพราะว่าเฮา
ยัง
นี่ก่อสมมุติว่าเฮาเทคานเนาะ ก่อขึ้นมาได้สองก้อนบัดมาเทคานอีกอะนะ <laughs> ถ้าสิว่าแล้วก็มันแฮ่งเปลืองไปอีกเด้
โดยแม่นแหละ
มัน คันเรื่องนั้นมันก็คือสมมุติว่า ดินบ้านเฮามันบ่ได้สุดมันบ่ได้อันว่านั่นอยู่แล้วเนาะ
โดย
มันเป็นดินแน่นหรือว่าดินบ่ได้คูนเนาะ
โดยแม่นแหละ
ได้บ่เนี่ย 200,000เหีย
200,000บ่
โดย
ได้เดี๋ยวบ่แสน สิเอาให้เพิ่นบ่ยากดอก เท่าต่อยามใดก็ได้แต่ว่าบ่แม่นว่า
โดย
บ่เฮ้อ
นั่นแหละเพราะว่ายังสตออยู่นี่แล้วแต่ว่า เนาะ
บ่สมมุติว่าเราใช้สามไฟเราได้ใช้ไฟนี่นะ
โดย
ว่าบ่สิ บ่แม่นต่อมื้อล่ะว่า
บ่แล้ว อยู่แล้วแต่ว่า
<laughs> ต่อมื้อ
เฮาเฮ็ดเวียกทำไผมานะ
เด็กคนมา
โดยแม่นแหละ
ที่แรกเขาอ่ะ
แม่นคันตัวใด
บ่ไปว่าเพิ่นบ่ให้บ่ได้ไป
ต้องการไผก็ ได้เสียนำเพิ่นหั้นนะ
เพราะว่าเราจ่ายเงินค่าไฟช่วยเพิ่นได้เด้เนาะ
โดย
เราต้องการไฟมื้อใดเราก็เสียนำเพิ่นเนาะ
แม่น
เขาว่าหลานให้ช่วยกันให้ตอนก็500,000นี่เลยเขาให้เขาว่าหลากัน
เฮาก็ให้ซำเพิ่นบอกกันแหล้วเนาะ
โดย
สิไป
โดย
200,000 เขาก็ว่า
สิไป
บ่พอแล้วพอก็บ่มี
เออ
อืม
เออ
ได้ว่าไป
โดย เออ
เอาละมันไปให้กูแล้ว
คน
ให้เขามันจุกแล้วจ้ะเรียบจ้ะ ตัดไก่ว่าให้เขา พวก30แล้ว
เนาะ ก็ดีพี่น้องเอ้ย พอดีงามเอาขึ้นสองก้อนแล้วก็เทคานโปกลงไปเนาะ พอดี50นะ
บ่ได้ไม่พอใจให้แต่คนเอาตะนังตัดเลยเลย
50 เซน เพราะเราได้เจาะไม้บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย มันได้เจาะไม้ บล็อกกับแบบอันติดกันรถเนาะสองก้อน
สองก้อนเลยบ่
อืม
ตัวได้ติดก็ใส่ไปเลย
เออ อ๋อเฮาก็ยังสิ
แม่น
เทอยู่เนาะปกติมันก็ต่อก่อสองก้อนอยู่ใช่ก่อเทื่อสองก้อนไปด้วย
ตัวได้ติดก็ใส่ติดไปเลย
เออ บ่คันคือสมมุติว่าหน้าเสาอันตัว15มันจะได้อยู่ห่างกันเด้ มันจะได้อยู่ห่างกันได้นึง
แม่น
เพราะว่า
นี่ก็พอดีเลยเนาะ
มันตามหน้าเสาเด้เฮาก่อตามหน้าเสาเด้ อันนี้บัดมันพอดีสองก้อนบัดพอดีกับมัน หน้าเสาตัวนี้เลยบัดนี้ มันเลยติดกันไปเลยเนาะ ก่อยาวสุดแล้วก็ ทางกลาง ทั้งตัวกลางนี่ก็ได้ก่อคือกันได้เนาะ ได้ก่อยาวไปคือกันเนาะ
โดยก็ยาวไป
ก่อยาวไปซี่เนาะ
ก่อยาว ก่อยาวที่แล้วก็
ก่อยาวไปเดียวกันแต่เฮาปาแต่ห้องนี้นี่ ปาไว้ ประตูอันว่า อัน แม่ผู้ที่ว่าเพิ่นมามื้อนั้นน่ะ เพิ่นมาถามเรื่องดินน่ะ ดินอยู่ไสดินน่ะ
นี่พอบ่
บ่ดิน
ที่เพิ่นสิมาเทให้นะเทเข้าเรือนนี่อันที่ว่าแม่เพิ่นมาถามมื้อนั้นน่ะ
เทให้น่ะ
เราอยู่บ้านนี่แหละ
เอออยู่บ้านนี้
รถหนึ่งเท่าไหร่น่ะ
ไปจับพอก็ไม่ทราบพอ ทำ
เออ
เขาเคยใส่เท่าไรบ่เขาใกล้
อืม
เพราะมันต้องถามเพิ่นแน่เนาะ
แม่น
เจ้าบ่ฮู้บ่ซะราคามันน่ะราคารถหนึ่งเท่าไหร่
จังว่า300,000ว่า350,000
ฮะ
คันหนึ่งรถ
มันรถใหญ่บ่คือรถน้อย
ใหญ่
ใหญ่
เออ
ผมชอบเลย
10 ล้อ
10 ล้อเลยเหรอ
หรือว่าพวกช่างที่มีปัญญาใช้รถไฟเขาก็แล้วแต่เขา
ปะโต
โอ้ย บ่ได้ดอก
โอ้ยเอามันช้าไปตุ
บ่ทัน มันบ่ทัน
มันช้า
เออเอารถนั้นเข้ามาถอย
แม่น
เทบึ้มลงไปรถ
เออเดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดให้เองเพิ่นเลย
เออ ทางสร้างเพิ่นก็มันก็สิได้ไวนำกันเนาะ
แม่น
ไปขุดเอานำไร่นาน่ะโอ้ยบ่สิเต็มนี่ก็เมื่อยเติบอยู่เดะ
<laughs> เสียเวลาไปขุดอีกว่ะ
โอ้ย <laughs> เออ
คันซั้นก็ไปขุดกับพ่อตู้หั้นแหล้วคัน
ถามเบิ่ง ถามเบิ่งคันว่ามันก็บ่ได้โดนเด้สร้างมันเทคานแล้วก็แม่น
แม่นเอาเข้าเลยเด้
เอาเข้าเลยนี่
แม่น
มันก็ถ้าว่ามันทันเวลามัน ก็ไวเนาะ เราบ่ได้ท่าแม่นบ่ล่ะ เรารู้ไว้เด้เราพร้อมมื้อใดก็ให้เจ้าเอาเข้ามาซี้นะ ประมาณจักรถเจ้าวะ เฮ้อ ขี่ฮอดรถจักรผู้บาดนี่ <laughs> เออเห็นแล้วบาดนี่
ขี่รถจักรพุ่นน่ะ ป่า
อ๋อขี่เป็นบ่นี่เฮาก็เป็นบาดนี่
ทำได้ไง
เอาดีได้บ่ตู้เอ้ย
เอาดีได้ โอ้ผักเห็นมันคาเลขอยู่
เฮาเป็นอยู่บ่นี่
ประตูขี่รถจักรพุ่นน่ะ
ลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง
เอาไปบัดนี้
ระวังได้ อ๋อตัว <laughs> ระวังไหนบ่ตู้
เราได้จำลูกได้
ไปค่อย
<laughs>
เห็นห้องคักเลยเนาะโอ้ลอยดี
ไปว่างๆเลยพุ่นน่ะ
อ๋อ น้องโอ้ให้กูไปรุ่น หาครั้งแรก หลังจากเราเห็นหุ่น
เฮ็ดไปใส่ก็ได้บ่ติ
ดูเลยก็ขี้
ต้องมาตัวแล้วคือนั่นนะ
ฮะ
มีรถไถแล้วเข้ามารถไถอยู่
เออ
โอ้ธรรมดาเด้อ
ให้ขับเป็นเบิดเนาะ
ยักษ์เจอ ตะกี้เราเห็นหุ่งเรากล้าเนาะอันนี้เราเห็นแจ้งบ่เลย
เอ้ย มา
ธรรมดาคือเบิ่งว่าต่อตอนเรามาก่อนนะ
เอาแล้วดินมันเพียงพี่น้องเอ้ยเนาะมันก็งามเวลาเราก่อเราหยังขอบมันพี่นะ อ๋อโธ่ ใส่เลื่อยๆอยู่เนาะ
โอ้ยประตูบ่แล้วบ่แซนเอ้ยงัวกินใบอันนั้นหมดเลยใบมะม่วง
โอ้ยเนาะ
นอนหลับงัวเข้า
งัวเข้ามาบ่ โอ้นี่บ่
ประตูปิดเปิด เวลานอนหลับก็ บ่คุมื้อแล้ว
เจ้าต้องเอาตะนางไป พื้ขังไว้
มื้อแรกนี่น้องสิเอาตะนางกางไว้แต่ตอนเช้าเลยฮือไว้
งัวบ่คือแบ่
แบ่
โอ้ยเนาะ
บ่ทันได้ตูนมันมากินก่อนแล้วหมดแล้วมันเฮ็ด
อื เกี้ยงจ้อยมันเฮ็ดโทษเนาะ
เริ่มมาล่ามมันเห็ด <laughs> ยังเหลือแต่ตัวนี้แหละ อันนั้นต้นมักมีหมดเลยยอดมันก็
แต่ประตูมันบ่แล้วเด้
แม่น
โอ้โหทางสร้างเพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่มีไฟฟ้าเนาะเพิ่นก็
เจ้าแม่นเลย
ใช้เหล็กเลื่อยนี่ไปก่อน <laughs> แต่หินเกียร์ก็มีอยู่หั่นล่ะ
เออมีอยู่เครื่องมือมีบ่มีไฟฟ้า
เอ้าบัดนี้สายไฟก็เพิ่นให้ต่ออยู่เพิ่นว่าคันว่าก็
บ่มีใช้ไฟ
มีแต่สายไฟนั่นแหละคันว่ามีสายไฟก็นั่น
เออสิค้นคว้าดอก
ควบมาเบิ่งคันมีสายไฟก็มาต่อเพิ่นเบิ่ง
เอาเลยเอาก็ได้
เลยถ้าซ้ำนั่นเนาะ
เจ้า
เหล็กปอกเฮาเหล็กตัวนั้นน่ะมันมีจักเส้นก็เหล็กอันนั้นน่ะพออยู่บ่เหล็ก
ใหญ่หั่นบ่
เหล็กใหญ่น่ะ
เจ้าบ่ได้นับเบิ่ง
ฮะอีก34เส้นแม่นบ่อีก34เส้นนี่คือแบบว่ารวมไว้ก่อไว้เทคานเทิงอีกบ่
รวมบ่
เทแต่ตัวนี้เทบ่แต่ว่าตัวเทิงก็ได้เท
เอ้ามันจะมีสมมุติว่าเฮาใส่วงกบมันก็ต้องได้เทปกหลังมันอีกได้
เออก็แม่นนั่นแหละตัวเทิงอะนะ
บัดนี้เฮาก่อหลังจากที่เฮาก่อนี่ปุ๊บขึ้นไปนี่ มันจะมีห้องละสองคานบ่ได้ห้องละสองคาน
เอาอีก26เซน
26เซนบ่อันเล็กเฉพาะเล็กปอกเด้
เหล็กอันนี้
เล็กปอกเอาจักอัน
เหล็กอันนี้จัก10ตัวนี้
เอา10เส้นก็พอ
ตัวนี้เอา10เซน
อ๋อเหล็กปอกนี่เอา10เซนเหล็กตัวนั้นน่ะเอา26เซนเนาะ
โดย
26เซน
มาเลย
26เซนเดี๋ยวบ่แซนสิออกไปซื้อแก่ใช้รถมาให้แล้วก็เอาให้เพิ่นกับลวดมัดเด้เอาจักมัดสองมัดก็พอแล้วเนาะ
ลวดยังอยู่
ยังบ่
โดย
ยังก็สิซื้อมาไว้ให้นะมันจะมันเบิดน่ะนะเอาจักสองมัดเนาะเดี๋ยวสองมัดพี่น้องเอ้ยจักหน่อยสิออกไปซื้อขอให้ยังบ่ฮู้นะก็เลยยังบ่ได้ซื้อ <laughs> จักหน่อยก่อนสิออกไปซื้อมาให้พี่น้องเอ้ยเนาะเฮาฮู้เลยอีกเอาอีกอัน
ตามพอดีที่ว่าเขานี่บ่
เขาทำไว้จะได้รถไว้ต้องรถ
24เล็กปอก10เนาะโดยโอเคประมาณนั้นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าคานเทิงน่ะเฮาบ่ได้ใช้4เส้นไปซี่ดอกคานเทิงน่ะมันเป็นคานเอ็นจังซี่เด้ ใช้สอง เฮาสิเฮ็ดไปซี่เวลาเฮาก่อขึ้นไปน่ะช่างฮู้บ่ สมมุติเฮาก่อแล้วเฮาเหล็กตัวนี้น่ะเอามาเสียบไว้ซี่ก็ได้เหล็กหยังก็ได้เสียบใส่ตามนี่ แล้วก็สานไปเลยหั้นนะ คานเอ็นน่ะ มันเป็นจังซั่น เฮาเสียบเหล็กใส่ เวลาเฮาก่อขึ้นไปกะว่าเฮาใกล้จะได้เทคานแน่เนาะนี่เฮาเสียบเหล็กใส่เป็นขั้นเป็นขั้นไป แล้วเฮาก็เอาเหล็กมามัดใส่ตัวนั้นแล้วก็เจาะใส่กับกำแพงกับเสาแล้วก็โอ้ยแน่นตึง <laughs> แต่มันสิบ่ได้ใช้คือตัวนี้มันสิบ่ได้ใช้หลายปานใดพี่น้องเนาะตัวนี้มันสิได้ใช้4เซนตัวนี้ เริ่มก่อแล้วพี่น้องเนาะก่อแอวเทคานบัดนี้ เอาโอเคแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะติดตามในตอนต่อไปว่าจะออกไปซื้อเหล็กมาให้ไว้ใส่สร้างเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ซื้อเหล็กมาปะไว้ให้สร้างเพิ่นแล้วก็ ผู้ใดตอนค่ำๆทางเราก็สิได้เดินทางกลับ เพราะว่า เพิ่นก่อแล้วก็เพิ่นก็สิได้เทคานได้หยังไปเลยซี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะเรื่องดินเรื่องดอนเราก็ถามเบิ่งแล้วกี้นี่เนาะ พ่อบ่ประตู จั่งใด๋ได้มาได้บัดนี้
มาแล้วถามว่าเพิ่นว่าโอ้ยเขายังเมื่อแล้วว่าก็บอกที่นาก่อนว่าหากก็รถก็ไปพุ่นแล้วเขาได้ก็ พอไปถามอยู่ในนี่ก็ได้อยู่ในหมดนี่
เออ เออๆแล้วยังถามเพิ่นก็ได้เนาะ
โดย ทำอยู่หมดนี่ก็ได้
เออ
แต่เขาหันก็บ่แม่นว่ารถเขาดอกแต่ว่าเขามาทำแล้วแบบว่าเขาจะขายดินแล้วเขาเลยให้อยู่นั่นจกเขาจะได้ชะว่าซั่นนะอยู่นี่หั่น
อืม อืมๆๆโดย
แต่ล็อกเขาจะได้ชะ พอสิถามได้ล็อกอยู่ตรงหมดนี่
โอเคโอเคเนาะเดี๋ยวจั่งว่ากันพี่น้องเอ้ยมันวันได้พ้อเพิ่น <laughs> ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่แสนขอตัวลำลาไปก่อนแล้วเด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะติดตามในคลิปต่อไป ขอบคุญขอบคุณทางแม่เพชรเพิ่นหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะทางน้องสายฝนเพิ่นก็
เลยว่าขนมสุดปอยแต่
ช่วยทางสร้างเพิ่นเนาะคนก็ได้บล็อกมาช่วยกันเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ลำลาไปก่อนสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ